สวัสดีค่ะ มาพบกับจอยและพวกเรา วาย เอส ซี Online มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ พร้อมกับสินค้าใช้ดีมีคุณภาพมาบอกต่อค่ะ ก่อนจะไปรับชม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดติดตามพวกเราตามช่องทางต่างๆ ไม้บรรทัดเป็นอุปกรณ์ทางเลขาคณิต ใช้ในการวัดความยาว ตีเส้น และอื่นๆ ทำมาจากวัสดุที่หลากหลาย มีทั้งทำมาจากไม้ พลาสติก อลูมิเนียม เหล็ก ส่วนใหญ่จะมีสองสเกลคือ เป็นนิ้วและเซนติเมตร มีหลายขนาดและส่วนใหญ่ที่นิยมจะเป็นขนาด สิบห้า เซนติเมตร หรือเท่ากับ หก นิ้ว ขนาด สามสิบ เซนติเมตร เท่ากับ สิบสอง นิ้ว และจะมีขนาดความยาวถึง หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร ค่ะ มาดูสินค้าที่เรานำมาแนะนำในวันนี้ จะเป็นฟุตเหล็กของตราสิงห์ ฟุตเหล็กของตราสิงห์มีสเกลในการวัดที่ชัดเจน ตัวเลขและมาตราส่วนได้มาตรฐานสากล เวลาใช้งานขอบของฟุตเหล็กจะไม่บาดมือ ทำให้ปลอดภัยในการใช้งานสูง มีความแข็งแรง ทนทาน ใช้ในการตีเส้นได้ตรง แม่นยำ ใช้ในการเรียนการสอน หรืองานช่างก็ถูกใจ จึงเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้นักเรียนนักศึกษาหลายๆคนเลือกใช้ ฟุตเหล็กตราสิงห์ของทางร้านเรามีจำหน่ายทั้งหมด หก ขนาด คือ หก นิ้ว สิบสอง นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้ว สี่สิบ นิ้ว ห้าสิบหก นิ้ว และ เจ็ดสิบหก นิ้ว ยังไงก็ฝากฟุตเหล็กตราสิงห์เป็นทางเลือกให้กับทุกคนด้วยนะคะ สินค้าดีๆ มีที่นี่ที่เรายงเจริญ ขอบคุณค่ะ